สวัสดีหงหง ตอนนี้คุณอยู่กับผมบราวน์ทำหน้าที่รายงานข่าววันที่ แปด กุมภาพันธ์ จนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย ส่วนแรกเรามาอัปเดตเกี่ยวกับอีเวนต์ในโปเกมอนโกกัน อีเวนท์ที่เรากำลังจะพูดถึงคือ Lunar New Year สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบโมงเช้า จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลาบ่ายโมง โดยเนื้อหาจะมีดังนี้ Field Research ส่วนใหญ่จะเป็นธีมของ Lunar New Year และอีเวนต์นี้จะมี Research Special Research ของ Lunar New Year ปีวัว ก็คือของรางวัลพิเศษจะเป็นทารอสหรือเจ้ากระทิงของเรานั่นเอง ในช่วงเวลากำหนดกล่องของขวัญที่ได้จากเพื่อนนั้นจะให้โปเกบอลมากขึ้น และเราสามารถส่งของขวัญและรับของขวัญจากเพื่อนได้มากขึ้นเช่นกัน ในช่วงเวลากำหนดหากรับของขวัญหรือทำ activity กับเพื่อนนั้น มีโอกาสจะได้ Lucky Friend บ่อยขึ้น และเมื่อทำการ trade โปเกมอนกับเพื่อนนั้น จะมีโอกาสได้ Lucky โปเกมอนบ่อยขึ้นเช่นกัน และตลอดในช่วงเวลาอีเวนต์นั้น ระยะการ trade จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ กิโลเมตร ส่วนโปเกมอนที่เกิดตาม Wild จะเป็นธีมของ Lunar New Year จะมีดังนี้ ส่วนไข่ ห้า กิโลก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน โดยไข่ระดับ ห้า กิโลนั้นก็จะเปลี่ยนไปดังนี้ อีเวนต์ต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงคือ Valentine Event ซึ่ง Valentine Event จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลาบ่ายโมง จนถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สองทุ่ม โดยอีเวนต์ดังกล่าวนั้นยังไม่มีข้อมูลมากนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ผมบราวน์จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะจ๊ะ ข่าวต่อไปเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Raid Boss Raid Boss จะเริ่มเปลี่ยนรอบใหม่ในวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบโมงเช้า จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลาบ่ายโมง โดย raid หนึ่งดาวและ สาม ดาวก็จะมีดังจอ แต่ในส่วนระดับ ห้า ดาวนั้นซึ่งคุณจะจากไปในวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นจะมีลาติออสและเลจิแอสมาแทนที่ ส่วน raid Mega นั้นก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเมกาเกราดอสและอีก สอง ตัวที่เหลือคือเมกาพีจีออสกับเมกาแอมฟาลอสนั่นเอง หากตีเมกาเกราดอสชนะนั้นก็มีโอกาสได้เกราดอส shiny เช่นกัน อัปเดตเกี่ยวกับ Raid Owls เพิ่มเติม โดย Raid Owls ครั้งนี้จะไม่ได้เริ่มในวันพุธแต่จะถูกย้ายจากวันพุธมาเป็นวันจันทร์ เพราะฉะนั้นในวันจันทร์ที่ แปด หรือเย็นนี้จะเป็น Raid Owls ซุยคุนในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา บอสที่เป็น feature ในครั้งนี้ก็คือซุยคุนนั่นเองสำหรับใครยังไม่ได้ซุยคุนหรือยังไม่ได้ซุยคุน shiny ก็อย่าลืม Raid Owls ในช่วงเย็นนะจ๊ะ ข่าวต่อไปเรามาอัปเดตเกี่ยวกับ Spotlight Hour Spotlight Hour จะเริ่มวันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ ณ เวลา หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม โดย feature โปเกมอนครั้งนี้คือมิวแทงและ special bonus ในช่วงเวลาดังกล่าวคือ เมื่อจับมอนจะได้ Stardust คูณสองนั่นเอง โดยครั้งนี้หากใครยังไม่เคยได้มิวแทง shiny แล้วล่ะก็ ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะจ๊ะ เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับช่อง Woody D Sheriff กันบ้าง วันอังคารนี้ยังมี live stream Spotlight Hour โดยครั้งนี้จะเป็นการจับมิวแทงหรือว่าการหา shiny น้องวัวของเรานั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ shiny น้องวัวหรืออยากเก็บ Stardust แล้วแล้วก็อย่าลืมเข้ามาร่วมพูดคุยกันใน live stream นี้ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปคืออัปเดตเกี่ยวกับ Raid Hour โดย Raid Hour ครั้งนี้จะโยกจากวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกามาเป็นวันจันทร์หรือวันนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานั่นเอง หากใครยังไม่เคยได้ซุยคุนหรือยังไม่เคยได้ shiny ซุยคุนแล้วแล้วก็อย่าลืมมาลงทะเบียนร่วมตี Boss กันในวันจันทร์นี้ด้วยนะจ๊ะ หรืออีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ อย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยล่ะเดี๋ยวหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพื่อนๆอาจจะเห็นผมมานั่งอัปเดตข่าวสารในโปเกมอนโกแบบนี้ เพราะอะไร เพราะผมถูกจ้างให้มาอ่านด้วยค่ากระดูก สาม ชิ้น และไก่อีก สองน่อง หากเพื่อนๆชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Woody D Sheriff ด้วยล่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมนุษย์ผู้โอบอ้อมอารีทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ และพบกันใหม่ใน Dog Pound Pokemon Go Weekly News ในสัปดาห์หน้า ผมบราวน์หน้าที่รายงานข่าว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮ่องฮง